มาจ้ะทุกคนจะพามาเก็บผักชีไปแกงอ่อมวันนี้ วันนี้ ให้ดูสวนผักหน่อยดิจะมาโชว์ผักสักหน่อยว่าใหญ่ขนาดไหนแล้ว วันนี้พูดภาษาโคราชด้วยจ้ะมีพี่น้องคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พูดภาษาโคราช ก็จะพูดให้เบิ้งเลยจ้ะแต่ไม่ได้ทุกคลิปหรอกบางคลิปก็พูด บางคนเขาก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนี่พริกเห็นไหมดอกแล้ว อันนี้พริกซื้อเข้ามา ติดดอกเลยเด้แต่พริกปลูกเอง อันนี้ฉันเพาะเองเด้นี่เพาะเองเพิ่งจะได้ใบแค่นี้ทำไมฉันถึงซื้อเข้ามา มันไม่ทันกินจ้ะ คืนไปเพาะเองก็แต่กว่าจะได้กิน เก็บได้ไม่กี่รุ่นหิมะก็ลง มันจะผักแตง แตงก็กำลังจะดอกแล้วเห็นไหมกระดึบเริ่มจะมี เห็นกระดึบดอกออกมาน้อยๆแล้วหนูต้นนู่นสองต้น วันนี้ปีนี้ปลูกแตงกี่ต้น ปลูกแตงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกต้นหกต้นก็พอกินแล้วจ้านี่มีกระดึบแล้วอันนี้อันเมื่อกี้ไม่เห็นเห็นไหม เบนมาถ่ายกระดึบแตงให้จะได้กินแตงแล้ว เห็นไหมมันจริง ๆ มันต้องใช้ข้างได้ฉันไม่มีข้าง ไม่รู้จะเอาข้างก็ไหน ปล่อยมันเลื่อยอยู่กับดินนี่แหละได้กินยังไงก็เอาจ้ะ ผักชีนี่ โรยไว้ตั้งแต่ก่อนหิมะแก่หมดแล้ว ดอกหมดแล้วผักชี อันนี้ผักชีไทยเนาะ อันนี้ผักชีลาวก็จะดอกเด็ดทิ้งไปหลายรุ่นแล้วจ้ะเนี่ย งามงามเบนนะเอามาลูก ตากล้องลูกสาวเป็นตากล้อง <laughs> อย่าเหยียบผักแม่นะ จ้ะผักไอ้นี่ผักไอ้นี่ก็งามจะเห็นไหม อันนี้ผักไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกผักอะไรเฮ้ยเอเบนแม่ไม่ลืมชื่อมันไอ้ผักกาดดอกสีขาวน่ะผักกระหล่ำดอกกระหล่ำดอกงามงาม อันนี้ก็บรอกโคลีเพิ่งปลูก อันนี้พวกนี้เพาะเองมัน จะต้นน้อย อันนี้ซื้อพันธุ์เข้ามา ที่เขาเพาะขายนะจ๊ะงามไว้เจ็ดนี่พวกมะเขือทงมะเขือเทศ เต็มเลยจ้ะผักงามเจ็ดทั้งที่ไม่ค่อยได้รดน้ำมันนะเนี่ย นี่ฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์รดน้ำมันแค่ครั้งเดียวมันก็ยังงามเลย วันนี้จะมาเด็ดผักชีลาวก็เด็ดไอเนี่ยหอม ใครจำได้บังเอยคลิปก่อนน่ะน้อยแค่ตัดหอมป่า หอมป่าที่ว่ามันไม่ใช่เขาไม่เรียกหอมป่าหรอกเขาเรียกชายจ้ะ มันเป็นต้นชาย น้อยก็เรียกผิดเรียกถูก <laughs> อันจ้ะมันเป็นต้นชายจ้ะน้อยจะตัดออกให้มันแตกใหม่ ตัดไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองจะงามไว้จะแยกออกด้วยมันแน่นเกินเนี่ย นี่ขนาดปลูกไม่ค่อยเยอะนะนี่กว่ามันจะแตกดูเถอะต้นผักชีโอ้ย งามจะ มันถมต้นไอเนี่ยที่แม่เอามาปลูกไอเบน <laughs> มันโตไม่ได้ผักชีถม ถอนแม่ไม่รดน้ำหรอกแล้วมันจะเปียกลังอยาก นี่สลัดมันก็ออกเลยจ้ะ ถอนให้ผักอื่นเขาขึ้น วันนี้ฝนจะตกได้พยากรณ์อากาศเขาบอก ฝนว่าจะตกตอนบ่าย อันนี้ยัง5 โมงกว่าใช่ไหมลูก5 โมงกว่าหน่อยก็เลยมาถอนผักออก มันงามเกินจ้ะ ผักอื่นก็ขึ้นไม่ได้ โอ้ยต้นนี่งามคัก เอ้า ไม่ได้ตั้งใจปลูกเยอะขนาดนี้ดอกเม็ดเก่ามันร่วง อันนี้จะไว้แนว เก็บผักชีสองต้นนั่นไว้แนวด้วยนะ ไอ้ผักชีลาวไม่ต้องไปไว้แนวมันดอกจ้ะ <laughs> งอกมาใหม่ ขาดอิเละเปะปะไปเลย เอาโคนมันขึ้นมันแน่น จ้ะ ทางหญ้าทางอะไรเนี่ยต้องไปเลือกออกนิดนึงอะเห็นไหมมันรก ไม่ค่อยได้มาทำรุ่นตรงรุ่นหอมเท่าไหร่10 นาทีแล้ว นี่จ้ะได้ทั้งหอมได้ทั้งผักชีลาวเดี๋ยวจะไปแกงอ่อมกินต่อจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะน้อยก็จะเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆมันไปไว้กิน พวกแก่ๆก็แข็งกินไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันแก่ไปเด้เนี่ย ใครว่ามันแก่ไปแม่ตรงยอดมันก็อ่อนอยู่จ้ะเด็ดแต่ยอดมันเนาะอะ เด็ดแต่ยอดมันไปแกง กินไม่หวาดไม่ไหวหรอกจ้ะมันใหญ่มันงามเกินมันอาจจะเป็นพันธุ์เดียวกับบ้านเองนั่นแหละ ที่น้อยปลูกเนี่ยนะน้อยกว่ามันเหมือนกันกินก็เหมือนกันแต่ว่าดินก็นี่มันดี ดินในสวนที่น้อยปลูกอ่ะมันดีนะจ๊ะ คือดีเพราะว่าเอาปุ๋ยหมักมาลงด้วยเป็นคันรถเลยเด้เมื่อปีที่แล้วอ่ะ เอาปุ๋ยที่ไปซื้อเข้ามานะจ๊ะมาลงคันรถใหญ่หนึ่งเลยได้รถกระบะหนึ่งอ่ะ มันก็เลยงามผักก็เลยงาม บางคนก็ถามใช้ปุ๋ยไอ้ปุ๋ยหมักนี่เลยจ้ะไปซื้อเข้ามาเป็นคันรถจากที่เขาทำปุ๋ยหมักของแถวที่น้อยอยู่เลยจ้ะ เอารถกระบะไปใส่บอกแกพาไปซื้อ ไม่ได้ซื้อปุ๋ยถุงเข้ามาได้ ปุ๋ยถุงมันก็แพงจ้ะดูยอดงามงาม อันนี้ก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นเลือกเอาแต่ยอดงามๆก็พอเนาะ กินไม่หมดหรอกจ้ะผักก็มีใครกินด้วยกินลูกสาวก็ไม่ค่อยกินด้วยเนี่ย แต่แกงอ่อมเขากินด้วยอยู่จ้ะแต่ว่าจะให้มันกินดิบกินอะไรนี่กินไม่เป็นได้ลูกสาวเด็กรุ่นใหม่เขาไม่ค่อยเหมือนรุ่นโบราณหรอกเนาะกินผักไม่ค่อยเป็น จะล้างทำความสะอาดสักกำหนึ่งพอได้แกงเนาะ แล้วก็วันนี้มีเห็ดใส่ด้วยจ้ะเห็ดที่ไปเก็บมานั่นแหละแล้วก็มีไก่แล้วก็มีผักกะหล่ำ เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวข้างนอกเดี๋ยววันนี้เอาแกงอ่อมเดี๋ยวลุงป๊อบแกจะเหม็นเนาะทั้งปลาร้าทั้งใบผักชี เดี๋ยวสงสารฝรั่งเดี๋ยวจะไปทำกินข้างนอกเอา เดี๋ยวพอแล้ว เห็ดมันก็สะอาดอยู่จ้ะเนาะต้องล้างดีเท่าไรดอกน้ำใสแจ๋วเห็นไหมมันอยู่บนยอดไม้ไม่มีขี้ผงเลยจ้ะงามงามเห็ด จ้ะเดี๋ยวไปแกงกันเลย จ้ะน้ำเดือดละ ตะไคร้ใบมะกรูด หอมหัวใหญ่ ใส่หอมหัวใหญ่แทนหอมแดงจ้ะ จ้ะรอน้ำเดือดอีกสักหน่อย ได้แค่นี้แหละคือจะเดือดได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวรอไก่เปื่อยสักหน่อยก็จะใส่ผักจ้ะ จ้ะพี่น้องเดือดแล้วก็ปรุงรสสักหน่อยใส่ปลาร้านี่แหละจ้ะเยอะๆโอ้ย น้ำปลาหน่อย นี่ผงนัวจ้ะ ผงแซ่บผงนัว หอมจะหอม ไก่น่าจะสุกแล้วแหละที่นี่ก็ทยอยใส่ผักเนาะ จะเฮ็ด กระทะก็ไม่ค่อยทันใจดอกจ้ะไม่เหมือนเตาเร่งได้ ใส่อะไรไปก็ร้อนๆก็เงียบกิ๊บเรียบกิ๊บ อุ้ยให้ลูกสาวล้างเฮ็ดให้พี่น้องไม่ฉีกใครเลยดูเถอะ อันนี้สองดอกเลย จะทยอยใส่ผักไป ไฟก็ไม่ได้ดังใจเลยพี่น้องเอ้ยเงียบกิ๊บ ใส่อะไรไปก็เงียบกิ๊บ <laughs> ถ้าไม่กลัวลุงบ๊อบเหม็นนะทำในบ้านเลยจ้ะบางทีกว่าแกจะกลับมาจากทำงานวันนี้ลุงบ๊อบไปทำงานเลยนี่ อันนี้ตอนเที่ยงอาหารเที่ยงหน่อยเด้นี่น่าจะต้องไปทำงานตอนบ่าย ดูเถอะจ้ะ ดูเถอะจ้ะเห็ดเยอะมันจะเป็นแกงเห็ดเลยเนาะ เออพูดถึงแกงเห็ดน้อยมีใบแมงลักเดี๋ยวไปเก็บใบแมงลักมาใส่ด้วยดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปเก็บใบแมงลักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปด้วยกันเลยจ้ะ นี่จ้ะใบแมงลัก ใบแมงลักใบโหระพาจะอยู่แถวนี้จ้ะนี่เห็นไหม ใบโหระพานี่ก็ เพิ่งจะแตกยอดออกมาเป็นพุ่มๆหน่อย จ้ะใบแมงลักอย่างงามเลยเห็นไหม อันนี้ซื้อพันธุ์เขามาปลูกจะเป็นใบแมงลักแบบซื้อมาจากร้านที่เขาขายน้อยเห็นมันน่าสนใจก็เลย ซื้อมา ไม่เด็ดเดี๋ยวมันจะไม่แตกยอดเนาะเด็ดๆไปใส่ จ้ะ หอมหอมกลิ่นเหมือนแมงลักกันเลยจ้ะมันก็น่าจะเป็นแมงลักบ้านเรานั่นแหละ เด็ดๆแล้วให้มันแตกยอดใหม่เอาไปใส่ประมาณนี้ก็พอเนาะ หอม จ้ะ ท่าทางจะใส่ไอ้นี่ได้แหละ เสียงนกเสียงการ้องเกกากเกกากได้ยินไหมพี่น้อง <laughs> โอ้เห็ดเหลืออ่ะลวกเอานี่ มันหลงอยู่ในป่า จ้ะ กินแบบบ้านๆเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ จริงๆอยากใส่น้ำปลาร้าอีกจังนิดเด้ สักหน่อยแต่หอมๆ แค่นี้ก็หอมไป3 บ้าน 7 บ้านแล้วเนาะพี่น้อง มาจ้ามากินด้วยกันแซ่บๆ <laughs> จ้ะทั้งผักชีลาวทั้งเห็ด ไก่หายไปไหนหมดเนาะไก่หดหายหมดเลยพี่น้องหาไม่เจอเลย อร่อยจ้ะ ได้ยินเสียงรถหวอไม่รู้หวออะไรนักหนา ไก่ตนหนึ่งมีแต่กระดูก ไก่ติดกระดูกอะจ้ะ กินเสร็จก็ว่าจะไปทำงานตอนบ่ายจ้ะ ไป4 โมงก็ไปทำงาน อาหารเที่ยงแต่ว่าตอนนี้บ่าย 1อะได้ตอนกินเนี่ย จ้ะวันนี้เราก็ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ มาเก็บผักชีทำแกงอ่อมให้ดู <laughs> กินให้ดูนิดนึงวันนี้เราก็คงต้องลากันแค่นี้เลยจ้ะ เราจะกินให้อิ่ม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย